อัปเดตเหมียวน้อยนะคะ อัปเดตน้องเหมียวน้อยนะคะ ดึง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 ตัวเล็กจิ๋ว เหมียวเหมียว น้องเหมียว อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ปาติอัปเดตน้องเหมียวค่ะ ยังอยู่นะคะ สบายดีค่ะ ดึงดึงเดะดึงดึง มาลูกมาเมียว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 
เมื่อวานซื้อตำหุ่งอยู่น้องสนมมากินแซ่บแซ่บเออแซ่บ
แมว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  แมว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 อ้าวลงไปไหนแล้วแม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 วเหมียวน้อยซอยซา เหมียวน้อยซอยซาพี่ยุ้ยอุ้มมันขึ้นมานี่ดึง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 น้องเหมียวสบายดีค่ะ
ไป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 ลงไปไป
น้องสบายดีนะคะ โอ้ยอะไรนี่กะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋องนี่ กะโหลกกะลามาม่ากระป๋อง เมียวเมียวตัวเล็กนิดเดียว นี่ ยุ้ยดึงผมแล้ว ตัวเล็กนิดเดียว
โถลงไปลงไปแม่ตี
น้องตัวเล็กนิดเดียวค่ะ มาอัปเดตน้องเหมียวตัวเล็กให้ดูนะคะอุ้ยจุยจุยจุย
หัวแม่ได้ไง
จุยจุย
จะมาเหยียบหัวแม่ได้ไงลงไปเลย
จุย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 
ลงไปเลยนี่
จุยจุยอันนี้ชิวาว่านะคะ
นี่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  นี่
ชิวาว่าตัวน้อยๆ
นี่
อันนี้เหมียวน้อยค่ะ น้องเหมียว ใครจะเอาหนูไปเลี้ยงคะ ใครจะเอาน้องไปเลี้ยงคะเมียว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  ตัวกระเปียกเลียก โอ้ยอะไรนี่อะไรดึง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  แม่พลอยสวย แม่พลอยสวยค่ะ น้องเมียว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  แมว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  เหมียวน้อยน้องโตแล้วนะคะนิดนึง อะไรนี่กะโหลกกะลา กะโหลกกะลา กะโหลกกะลากะโหลกกะลากะโหลกกะลา ดึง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  เมียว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 อย่าลงมาเด้อลูกเด้อเดี๋ยวหมามันขย้ำมาได้นะอะดึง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 อันนี้ ดึง